สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ คนใหม่แล้วก็สมาชิกใหม่ทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังสงสัยนะครับว่าเราจะคอนเฟิร์มยอดกับ อินดีม ยังไงนะครับ เมื่อเราซื้อของออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับเอจะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ว่ามันจะมีเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับ ที่เราจะส่งไปให้กับแอดมินนะครับ เราจะต้องมีนะครับ ไลน์ คอนเฟิร์มยอดของ อินดีม นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ ส่งสลิปนะครับ ลำดับที่สองก็คือ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ แล้วเราก็มานะครับ พิมพ์ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือ คอนเฟิร์มยอดเลขที่ออเดอร์นะครับ เลขที่ออเดอร์อะไรบ้างนะครับ ให้เราพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อนะครับ เราจะส่งแค่นี้นะครับ อันนี้คือวิธีการคอนเฟิร์มยอดนะครับ ทุกครั้งที่เราซื้อของออนไลน์นะครับ เสร็จเรียบร้อยให้เราแคปก็คือเลขที่ออเดอร์มานะครับ แล้วก็ส่งสลิปให้กับแอดมินนะครับ แล้วก็พิมพ์คอนเฟิร์มยอดเลขที่ออเดอร์ให้กับเขานะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนถูกใจนะครับ ก็กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะรับข้อมูลดีๆจากช่องของผมด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ